สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับเดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญเสมาหน้าเลื่อนหลังเลื่อนปี 2515 เสา 5 ที่ 55 ไม่จุดนะครับเป็นแบบ ชุบนิกเกิลแบบนี้นะครับผมเคยทำเป็นทองแดง ธรรมดาลมดำที่ EP 1311 มาแล้วนะครับแล้วก็ทำแบบ เป็นบล็อกขยื่นอย่างเงี้ยนะครับใน EP 1292 มาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะกลับมาดูกันที่เป็นทองแดงชุบนิกเกิลแบบนี้นะครับก็คือพิมพ์เดียวกันนะครับแต่อันเนี้ยชุบนิกเกิลนะครับอันนี้ก็คือทองแดงรมดำธรรมดาอันนี้จะสร้างน้อยกว่าก็คือแค่ 4,000 เหรียญนะครับแบบนี้จะสร้างประมาณ 10,000 เหรียญนะครับ ก็คือ เป็นพระประจำปี 2555 นะครับถ้าวนกลับไปก็12 รอบ12 ปีรอบนักษัตริย์พอดีนะครับก็เป็นปีมะโรงเหมือนกันนะครับ วาระที่1เนี่ย เมื่ออังคารที่ 3 เมษายน 2555 นะครับวาระที่ 2 เมื่อเสาร์ที่ 5 วันที่ 5 พฤษภาคม 2555 ก็คือ 5555 เลยนะครับแล้วก็วาระที่3เนี่ยก็คือวันเสาร์ที่ 23 มิถุนายน 2555 นะครับเหรียญเสมาใหญ่หลวงพ่อทวดปี 55 เนี่ยก็จะเสกร่วมกับพิธีหล่อหลังเตารีดอาจารย์ทิม ชาตการ100 ปีนะครับเมื่อวันที่ 23 มิถุนายน 2555 นะครับ อาจารย์ทิมหรือพระครูวิสัยโสพลเนี่ยท่าน เกิดเมื่อ 21 สิงหาคม 2455 นะครับแล้วก็มามรณภาพเมื่อ 30 พฤศจิกายน 2512 นะครับก็อายุ 57 ปีนะครับ ท่านเกิด 2455 พอปี 55 เนี่ย ก็ครบรอบ 100 ปีชาตการพอดีนะครับ ก็มาออกเหรียญรุ่นนี้กับรุ่น100 ปีพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเหรียญนี้นะเหรียญนี้อาจจะส่องยากนิดนะครับเพราะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นหน้าเลื่อนแบบนี้นะครับเพื่อนๆนี่ นะครับ ก็จะมีขีดตรงแขนนะครับตรงนี้นะด้านหน้านะเดี๋ยวเราจะลงกล้องอีกทีนะครับ นะ แล้วก็ผมสังเกตเห็นตัวหอหีบเนี่ยมันก็มีขีดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะลงกล้องอีกครั้งครับเนี่ยดูโดยรวมก่อนนะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับที่บอกว่าเป็นรางรถไฟเนี่ยก็คือ เส้นคู่ตรงนี้นะครับที่ลากมาจากยันนะแล้วก็วิ่งมาที่คอของหลวงพ่ออาจารย์ทิมเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ตรงนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกขยื่นเนี่ยเขาจะวิ่งขึ้นไปหาที่คอนะครับเดี๋ยวเรามาดูบล็อกขยื่นก่อนแล้วกันนะครับ นี่ถ้าเป็นบล็อกขยื่นนะครับ เห็นไหมครับจะไม่มีตรงนะ เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปแทนนะครับ แล้วหัวก็จะเป็นรอยขยื่นที่ศีรษะอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ แล้วเส้นวิ่งคู่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหม จะวิ่งทะแยงขึ้นไปตรงคอแบบนี้นะครับ ไม่ได้วิ่งมาจากตัวนะนะครับอันนี้ก็ขยื่นนะครับผม ส่วน บล็อกที่ผมกำลังจะพูดวันนี้ก็คือบล็อกรางรถไฟเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งลงมาจากตัวนะเพื่อนเนี่ยนะแล้วก็วิ่งมาที่คออาจารย์ทิมนะครับ เดี๋ยวเราย่อนิดนึงนะครับ เนี่ยนะอันนี้เนื้อรมดำนะครับก็จะสร้างน้อยกว่าสร้าง 4,000 เหรียญนะวันนี้เราพูดถึงนิกเกิลที่สร้าง 10,000 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราลงกล้องกันเลยละกันนะเพื่อน นะครับ เริ่มจากหน้าหลวงพ่อก่อนนะครับ ก็จะเป็นหน้าเลื่อนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วพอมาถึงตรงวงแขนตรงนี้นะครับซ้ายมือของเรานะครับ จะดูยากนิดนึงนะ เดี๋ยวหามุมก่อนนะครับ เนี่ยครับตรงวงแขนเนี่ย จะมีขีดนะ แล้วก็เนี่ยตรง คำว่าหลวงหัวหีบเห็นไหมฮะ จะมีขีดเส้นแตก จากหัวหอหีบนะวิ่งไปที่หัวเข่านะครับ หนึ่งเส้นนะ เนี่ยนะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะตรงข้อศอกเห็นไหมมีเส้นแตกนะเนี่ยนะครับวิ่ง ตรงระหว่างช้างกับแขนนะครับ นี่นะ แต่ตรงนี้ผมสังเกตเห็นมีเหมือนกันเลยก็คือหอหีบตัวนี้นะ ก็แตกเหมือนกันนะครับ ส่วน คำว่ารางคู่ก็เหมือนที่ผมเคยบอกในหลาย EP นะครับว่ามาจากเส้นนี้นะ เนี่ยนะครับ เส้นที่วิ่งมาจากยันตัวนะเนี่ยนะครับ วิ่งมาที่คอ โอ้สองยากนะครับอยู่ในเลี่ยม เดี๋ยวลองย่อลงอีกนิดนึงนะครับ แสงมันสะท้อนนะอันนี้ครับเพื่อน เนี่ยนะครับ เส้นคู่เส้นนี้นะครับหนาๆชัดๆเนี่ยวิ่งมาเห็นไหมฮะ จากตัวหนะเข้าไปที่คออาจารย์ทิมเลยนะครับ แล้วก็ด้านฝั่งนี้ก็จะมีเส้นแตกแบบเยอะเป็นบล็อกที่มีเส้นแตกเยอะมากนะครับ เนี่ยนะครับเห็นไหม พอโดนชุบนิกเกิลเนี่ยความคมชัดของเส้นอาจจะหายไปนิดนึงนะ ก็เลยทำให้เนื้อทองแดงรมดำเนี่ยนิยมกว่านะครับเพราะเส้นแตกจะชัดกว่าหน่อยนึงนะแต่ถึงจะเคลือบนิกเกิลมาชุบนิกเกิลมายังไงก็ยังเห็นเส้นแตกอยู่ เยอะนะครับ นี่เราดูหน้าอาจารย์ทิมนะครับ เห็นนะฮะเม็ดตาอะไรก็ชัดนะ เดี๋ยวลองกลับไปดูที่เหรียญที่เป็นรมดำแล้วกันนะครับ ว่ามันมีลักษณะแตกยังไงนะครับ เดี๋ยวผมตัดให้ดีกว่าเนาะ จะได้ชัดนะครับ เดี๋ยวเราค่อยซีลใหม่ส่วนใหญ่ผมอยากจะซีลเก็บไว้นะครับเพราะเก็บลืมๆไปเลยนะ โอเค โอเคนะครับ กลับมาดูที่เหรียญนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกันนะเอาเหรียญนี้เป็น แบบก็แล้วกันนะครับเพราะว่านิกเกิลสองยากมากนะแต่จะบอกว่ามีเหมือนกันเห็นไหมฮะตัวหอหีบนะ เส้นที่ลากจากหอหีบไปที่หัวเข่า เนี่ยนะครับและระหว่างงวงช้าง กับแขนนะครับ เห็นไหมฮะมีเส้นแตกนะ เนี่ยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับที่เป็น คำว่ารางคู่นะครับ เนี่ยนะครับ ชัดๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็มีเส้นสายฝนเส้นขนแมวเนี่ยกระจายตัวทั่วไปหมดนะฝั่งนี้ก็มีเส้นขีดเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เห็นไหมเส้นเสี้ยน แหลมแหลมแหลมคมๆเต็มไปหมดนะฮะแต่ตรงนี้คือที่บอกว่าเป็นรางคู่นะครับรถไฟนะ รางรถไฟอย่างเงี้ยนะครับโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้อยากจะพูดถึงนิกเกิลนะครับเนี่ยนะฮะ เห็นไหมฮะเป็นคู่อยู่นะ แสงสะท้อนนิดนึงอาจจะดูยากหน่อย เนี่ยนะครับ เนี่ยนะ โอเคครับเพื่อนๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ เอาคร่าวๆนะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ เสมาหน้าเลื่อนหลังเลื่อนปี 2555 นะครับเสา5นิกเกิล ทองแดงชุบนิกเกิลสร้าง 10,000 เหรียญนะครับทองแดงรมดำสร้าง 4,000 เหรียญครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ ลาไปก่อนกับทองแดงชุบนิกเกิลบล็อกรางคู่เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ